สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้ วันที่ 6 กรกฎาคมเรา ฉลองนักบุญมาเรียกอเรตตีนะครับก็เป็น นักบุญที่จะว่า อยู่ใกล้ร่วมสมัยกับเราก็ว่าได้นะครับ นักบุญมาเรียกอเรตตีนะประวัติของท่าน น่าสนใจนะครับเป็นต้นสำหรับพวกเราที่เป็นเยาวชน ในสมัยนี้ด้วยนะครับ มาริอาเกิดในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวย ด้วยทรัพย์สินฝ่ายโลกแต่อุดมด้วยความเชื่อบิดามารดาของท่านทำงานอย่างหนักเพื่อเลี้ยงดูบุตร6คน มารี เป็นบุตรคนแรกต้องช่วยแม่เลี้ยงลูกดูน้องที่ยังเล็ก เมื่ออายุได้10 ปีบิดาที่ต้องทำงานหนักได้จากไป มารีต้องรับภาระในบ้านแทนแม่ที่ต้องออกไปทำงานในทุ่งนาแม้ว่างานจะหนัก แต่มารี ก็ยังคงสวดภาวนาเสมอ วันหนึ่งขณะที่มารีอยู่บ้านเลี้ยงน้องที่ยังเล็ก แต่เพียงลำพังคนเดียวอเล็กซานโดรเด็กหนุ่มอายุ19 ปีซึ่งช่วยทำงานอยู่ในไร่ ได้ลอบเข้ามาในบ้านของมารีจะลวนลามเธอแต่มารีไม่ยอม เขาถือเหล็กแหลมจ่อหน้า พลางบอกว่าถ้าเธอไม่ยอมฉัน ฉันจะฆ่าเธอเสีย แต่มารีร้องห้ามว่าอย่าทำ มันเป็นบาปและเธอต้องไปอยู่นรกมารีขัดขืนและดิ้นรนเพื่อพ้นจากการข่มขืน จึงถูกอเล็กซานเดอร์ แทงถึง14 แผลอาการสาหัสและถูกนำส่งโรงพยาบาล มารีทนทุกข์ทรมานตลอด2 วันเธอได้บอกกลับพระสงฆ์ ผู้ฟังแก้บาปว่าลูกยินดีให้อภัยเขา เพราะความรักที่มีต่อพระเยซูคริสต์เจ้า และลูกต้องการให้เขาอยู่ในสวรรค์กับลูกมารีสิ้นใจขณะจูบไม้กางเขนและมือถือเหรียญแม่พระอยู่ครับพี่น้อง นี่คือประวัติสั้นๆแต่เต็มไปด้วยความหมาย ของเด็กหญิงคนหนึ่ง วัยรุ่น ทำงานหนัก บิดาจากไปอายุก็เพียงไม่มากก็ต้องเลี้ยงดูน้อง อีก5 คน และ ผลที่สุดแล้ว ท่านก็ถูกทำร้าย ถูก จะทำให้ ต้องทำบาปแต่ว่ามารีนั้นปฏิเสธนั้นมีความเชื่อจากบิดาจากมารดาที่สอนไว้อย่างดีนั้นก็ เชื่อแล้วก็มั่นใจแล้วก็พร้อมที่จะตายและผลที่สุดแล้ว เธอก็ตายจริงๆดังที่ได้อ่านประวัติของเธอเนี่ยนะเพราะฉะนั้นพี่น้องในวันนี้ พวกเรา ซึ่งเจริญชีวิตในโลกนี้นะ แต่ว่าจริงแล้วมารีเนี่ยอยู่ในคริสตศักราช 1890 ถึง 1902 ก็อายุเพียง 12-13 ปีเองนะอายุยังเล็กยังเด็กอยู่นะ แต่ว่าจะถูกทำร้ายแต่ด้วยความมั่นใจด้วยความเชื่อ ด้วยความศรัทธาในพระเบญเจ้าในพระแม่มารีนะก็ยอมตายที่จะดีกว่าทำบาปนะยอมตายดีกว่าทำบาปนี่คือมารีเพราะฉะนั้นท่านจึงเหมาะสมที่จะเป็น องค์อุปถัมภ์ของบรรดาเยาวชนของบรรดาเด็กๆที่เจริญเติบโตขึ้นมาเนี่ย จะทำยังไงให้ตนเองนั้น มีจิตใจที่งดงามที่ใสบริสุทธิ์ที่ซื่อและที่ ยอมตายที่จะไม่ทำบาปนี่คือสิ่งที่น่าคิดนะปัจจุบันมันก็ลำบากมันก็หายากนะสิ่งต่างๆเหล่านี้ แต่ว่าโดยอาศัยพระพรนะพ่อก็เชื่อว่าอาศัยพระพรที่พระเป็นเจ้าประทานกับท่านเนี่ยเพื่อให้ท่านเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จะได้เป็นแบบอย่างให้กับ คนรุ่นหลังๆต่อมาใช่ไหม ผู้ศักดิ์สิทธิ์หรือว่านักบุญเนี่ยก็มีทุกเพศทุกวัย ทุกฐานะจะมีทั้งนักบวชพระสงฆ์พระสังฆราชมีฆราวาสหญิงชายมีซิสเตอร์มีก็มีหมดแหละนะเพราะนั้นความศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ชีวิต จิตหรือว่าชีวิตที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจึงมันไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าจะเป็นพระสังฆราชเป็นพระสงฆ์หรือว่าเป็นฆราวาสแต่มันอยู่ที่ความสัมพันธ์กับพระเยซูเจ้าความเชื่อมั่น ในความรักอยู่ที่พระพรที่พระเป็นเจ้าประทานให้กับแต่ละคนเนี่ยและแต่ละคนได้รับพระพรนั้นและทำให้พระพรนั้นเกิดผล ในหัวจิตหัวใจของเรามากน้อยแค่ไหนอย่างท่านนักบุญ มารีโกเรตตีเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงอายุ10 กว่าขวบเนี่ยแต่ว่ากล้าหาญ เด็ดขาดและก็พร้อมที่จะตาย และก่อนตายเนี่ยสิ่งที่น่าคิดท่านทรมานไม่ได้ตายทันทีนะแต่ว่าทรมานอีก2 วันไปโรงพยาบาลก็ ทรมานอีก2 วันแล้วถึงจะสิ้นใจ แต่ก็ขณะที่รู้ตัวนั้นก็บอกกับคุณพ่อ ที่ไปส่งศีลไปแล้วก็บอกก็ให้อภัยก็ยกโทษให้อภัยกับคนที่ทำร้ายเธอ และ ในเวลาเดียวกันเธอก็อยู่กับกางเขน แล้วก็อยู่กับเหรียญของแม่พระในมือนะนี่คือสิ่งที่เป็นแบบอย่างเพราะฉะนั้นพี่น้องเรา ได้รับพระพรจากพระเป็นเจ้าเหมือนกันแต่ขอให้เราได้ใช้พระพรนั้นด้วยความ รักด้วยความเป็นหนึ่งเดียวกันมี นักบุญมาเรียกอเรตตีเป็นแบบอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พวกเราเด็กๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่บางทีไม่ได้ คิดถึงพระเจ้าเท่าที่ควรแล้วบางทีเราอาจจะอยู่ในสังคมที่มันเป็นสมัยใหม่จนกระทั่งลืมถึงชีวิตแห่งความเชื่อชีวิตแห่งความรักและชีวิตแห่งความเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซู ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ